สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในช่องของนิรันดร์เกมเมอร์ Channel นะคะทุกคน ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปทำภารกิจรายวันนะคะ จากของฟรีชิ้นนี้เลยทำทั้งหมด แปด วันนะคะ เขาแจกทั้งหมด ห้าพัน ชิ้นค่ะทุกคน เหมือนเดิมเลย ให้ทุกคนเข้าแมปนี้มาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แมปไว้ใต้คลิปนี้เลย อีกแค่ สาม วันนะคะทุกคน เราก็จะได้ของฟรีกันแล้ว quest วันนี้นะคะ คือจะอยู่แถวๆโดนัทนะคะ ใครที่จำได้นะคะว่าโดนัทอยู่ตรงไหน ก็ให้เดินไปที่ตรงโดนัทได้เลย เพราะว่าเราเคยสอนอยู่นะคะ นี่นะคะทุกคนมันจะมีโดนัทใหญ่ๆตั้งอยู่นะคะ แต่รอบนี้นะคะทุกคนมันจะไม่ได้อยู่ตรงโดนัท มันจะอยู่ตรงเหมือนขนมเค้กนะคะ ที่เป็นสีม่วงๆ อยู่ตรงนี้เลย ให้ทุกคนเดินไปข้างหลังได้เลยนะคะ ทุกคนก็จะเจอเครื่องสำอางแล้วค่ะ ให้เดินไปหยิบได้เลย เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน ให้ทุกคนน่ะ เดินไปเก็บไว้ตรงกลางนะคะ น่าจะรู้นะคะทุกคนว่าตรงกลางอ่ะคือตรงไหน นี่นะคะทุกคนเราก็ตัดภาพมาตรงที่เราอยู่ตรงนี้แล้ว เมื่อเดินเข้าไปแล้วใช่ไหมคะทุกคน ทุกคนก็จะกลับมาเดินเป็นปกติ แล้วทุกคนก็จะได้ติ๊กถูกแล้วค่ะ อีกแค่สามวันนะคะ ทุกคนก็สามารถรับของฟรีได้แล้ว